สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการรับสมัครงานของ Yellow การบัญชีครับ ตอนนี้ Yellow การบัญชีก็ได้มีการปรับเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบัญชีหรือโรงเรียนเยลโล่การบัญชีนะครับ หรือแม้กระทั่งการจัดหางานให้กับผู้ประกอบการนะครับ คือตอนนี้มันมีปัญหาครับก็คือคนเนี่ยมันหายากครับ เราก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องเป็นสถานที่ที่จะสร้างบุคลากรนะครับ ก็คือหาคนมาทำงานที่ Yellow นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ประกอบการรายไหนมีปัญหาอยากได้ต้องการนักบัญชีที่มีความสามารถ เราก็จะส่งพนักงานของเราไปประจำสักเดือนสองเดือนนะครับสำหรับทำหน้างานนะฮะพนักงานของเราก็จะได้ฝึกทำงานที่ Yellow แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปประสบการณ์ในบริษัทต่างๆด้วยนะครับแปลว่าอาจจะไม่ได้ทำงานแค่ Yellow อย่างเดียวอาจจะไปที่นั่นที่นี่แล้วก็กลับมาได้คนที่อยู่จริง ๆ แล้วในสถานประกอบการก็กลับมาที่ Yellow มาทำงาน Yellow ต่ออะไรประมาณนี้เหมือนเรากำลังจะสร้างเป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากรทางด้านบัญชีนะครับตอนนี้ Yellow เลยรับสมัครพนักงานบัญชีนะครับ ประมาณห้าคนครับห้าคนนี้เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบสวัสดิการเป็นไงบ้างรู้สึกว่า work มากเลยนะสวัสดิการตรงนี้
ค่ะอาจารย์ก็
ให้อะไรกับเขาบ้าง
คือสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้จบสายทางด้านบัญชีมาใช่ไหมคะหรือจบมาแต่ว่าอยากยังไม่มีโอกาสอยากจะได้ได้เรียนในสาขาวิชาชีพบัญชีนะคะเราก็ให้โอกาสเลยว่ามาทำงานกับทาง Yellow เราคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวุฒิปวชปวสปริญญาตรีทางด้านการบัญชีค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ
คือกำลังจะบอกงี้ใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเรียนสาขาอะไรหรือคุณอาจจะเรียนบัญชีแล้วยังวุฒิคุณยังมาแค่ปวชปวสหรือคุณยังมาแค่มสามคุณมาที่ Yellow ได้มาทำงานกับ Yellow แล้วคุณจะได้วุฒิไม่ว่าจะจบมสามก็จะได้วุฒิปวชจบมหกหรือจบปวชก็จะได้วุฒิปวสจบปวสบัญชีก็จะได้วุฒิปริญญาตรีบัญชี
ใช่ค่ะ
ขอแค่เพียงมาทำงานกับ Yellow
ถูกต้องค่ะอาจารย์คือข้อนี้คือเห็นด้วยตัวเองในอดีตที่อยู่ทางต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เรียนแล้วก็อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีที่ไหนให้เราได้มีโอกาสแบบนี้เลย
โอเคก็คือคุณอยากจะได้ความรู้ประสบการณ์และคุณอยากได้วุฒิด้วยมาที่ Yellow เลยนะครับตอนนี้เรารับห้าคนอยู่ที่ไหนก็ได้ครับเพราะว่าข้อแรกเรามีที่พักให้ฟรีอยู่ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าที่พักนะครับเราหาที่พักให้คุณอยู่นะครับดังนั้นคุณก็จะอยู่ใกล้ๆกับ Yellow แหละครับก็เดินทางมาได้โอเคอันนี้คือสิ่งที่เราจะมอบให้สองคือคุณจะได้วุฒิแน่นอนถ้าเกิดคุณมาทำงานหรือถ้าเกิดคุณมีวุฒิแล้วไม่อยากได้วุฒิคุณอยากจะมาทำงานที่นี่ถ้าเรารับคุณคุณก็มาทำงานได้ไม่จำเป็นจะต้องอยากได้วุฒิก็ได้อ่ะโอเคสามได้เรียนคอร์สอบรมกับ Yellow ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์คอร์สที่ Yellow เปิดอบรมนะคะคุณจะได้เรียนฟรีด้วยค่ะ
อ่าโอเคคอร์สของ Yellow นี่ไม่ว่าจะเป็นคอร์สบัญชีหรือภาษีได้เรียนด้วยใช่ไหม
ถูกค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดแล้วคุณก็มานั่งเรียนได้ฟรี
ถูกค่ะอาจารย์
ทุกๆคอร์สที่เรามี
ถู ทุกๆคอร์สเลย
แปลว่าถ้าเกิดคุณทำงานมีความรู้แล้ว คุณก็จะได้อบรมฟรีด้วยไม่มีที่ไหนนะ Yellow มีทรัพยากรตรงนี้
ค่ะ
ก็มอบให้กับคุณที่มาเรียน
ใช่ค่ะ
โอเคได้ข่าวอีกได้อยู่เสาร์อาทิตย์ด้วย
หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะอาจารย์ก็จะมีแบ่งเป็นสองช่วงนะคะช่วงที่ไม่ได้เป็นช่วงหน้างบนะคะหน้างบทำปิดบัญชีออกงบการเงินนะคะคุณจะได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงของหน้างบคุณก็จะได้หยุดวันเดียวก็คือวันอาทิตย์ค่ะ
โอเคแล้วเงินเดือนอ่ะอาจารย์เจี๊ยบให้เยอะแค่ไหน
เงินเดือนก็ว่ากันไปตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับอะไรบางคนได้หมื่นบางคนได้หมื่นห้าบางคนได้หมื่นสองดูตรงไหนครับ
ก็ขึ้นอยู่กับอายุประสบการณ์ที่มาสมัครใช่ไหมคะแล้วก็วุฒิการศึกษาที่มาสมัครด้วยค่ะ
อืมโอเคอันนี้ก็คือสิ่งที่เรามีให้นะครับสำหรับในโลกของนักบัญชียุคใหม่ฮะนักบัญชียุคใหม่เนี่ยคุณจะเป็นโมเดลเดิมไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันหรือการลงบัญชีหรือ statement ต่างๆหรือการค้าที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมนักบัญชีก็ต้องปรับตัวนะครับอันนี้เราต้องบอกก่อนนะแม้ Yellow เนี่ยจะผลิตหุ่นยนต์นักบัญชีแล้วใช้เทคโนโลยีแล้วเป็นนักบัญชียุคดิจิตอลแล้วก็ตามแต่เราก็เชื่อว่ามันมีงานบางงานที่ยังต้องใช้คนอยู่นะครับเราก็เลยอยากจะได้คนที่เข้ามาสร้างหรือใช้งานทางด้านเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่โมเดลเก่าดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะได้เด็กหัวใหม่เด็กใหม่ๆที่เพิ่งเรียนจบหรือยังอยู่ในช่วงของการมีไฟหรือต้องการเพิ่มเติมในสิ่งที่เราจะใส่ให้ได้นะเราอยากได้คนประเภทนี้เพราะว่าเราต้องการสร้างนักบัญชียุคดิจิตอลครับดังนั้นก็ต้องการคนเลือดใหม่ใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ อ่า ใช่ใช่ค่ะเมื่อเราให้ในส่วนนี้กับคุณเราก็ต้องการในสิ่งที่หนึ่งแล้วคิดเรื่องใหม่ๆไปด้วยกันถูกไหมคะเพื่อที่จะพัฒนาสำนักงานบัญชีหรือบัญชีที่อยู่ในธุรกิจ
อืมอืม
เอส เอ็ม อี ค่ะ
ครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักบัญชียุคใหม่ในโลกดิจิตอลนะฮะอยากจะรู้เรื่องหุ่นยนต์อยากจะรู้เรื่องเทคโนโลยีโปรแกรมบัญชีต่างๆเนี่ยผมคิดว่าต้องมาที่ Yellow แล้วเพราะ Yellow กำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้อยู่นะครับก็
ค่ะ ค่ะอาจารย์
จะทำให้คุณได้มีการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
และซึ่งในอนาคตอาจารย์เจี๊ยบจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านบัญชีด้วย
ค่ะ
ดังนั้นใครสนใจก็ติดต่อมาที่
เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ at yellowtraining ค่ะ
โอเค